สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สไนเปอร์ยาฮูในวันนี้เราอยู่กันใน map Adopt Me นะครับทุกคนนะก็จะเป็น map เลี้ยงสัตว์น่ารักน่ารักนั่นเองนะครับผมและที่น่าสนใจในครั้งนี้ที่เรามากันนั่นก็คือ Adopt Me เขา X กับมินเนี่ยนนะครับการ์ตูนที่หลายคนเคยดูอย่างแน่นอนนะฮะนี่เลยเป็นเจ้าจอมวายร้ายเวอร์ชั่นเด็กนะครับกับเจ้ามินเนี่ยนเวอร์ชั่นเป็ดนะครับผมตรงนี้มีรายละเอียดคร่าวๆบอกไว้ว่าให้เราไปคุยกับเจ้ากรูเวอร์ชันเด็กนะครับเพื่อที่เราจะได้รับ Zodiac Minion Egg น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มาดูกันนะครับว่าเราจะ hatch egg ออกมาแล้วจะได้ตัวอะไรนะครับผมซึ่งเราก็โดน spoil จากหน้าตรงนี้กันแล้วนี่มันจะได้เจ้าเป็ดตัวนี้นั่นเองนะฮะแต่เดี๋ยวไปดูตัวจริงกันด้วยว่าจะน่ารักแค่ไหนนะครับ แล้วก็มี
Okay.
Watch Minion นะครับนี่เลยเป็นการโฆษณานะครับ The Life of Gru Only ที่โรงภาพยนตร์เท่านั้นหนึ่งกรกฎาคมนะครับก็ไปดูกันได้นะครับไม่รู้ว่าของไทยเนี่ยมันเวลาเหมือนกันหรือเปล่านะฮะเอาละทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับผมก็จะบอกอย่างคร่าวๆนะฮะนี่เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็กด play ไปเลยแล้วก็เลือกเล่นได้หรือว่าเราจะเป็นเด็กหรือว่าจะเป็นพ่อแม่นะครับอ่าเลือกเป็น parent พ่อแม่นะครับก็ไม่มีอะไรครับทุกคนก็เราก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์ปุ๊บเราก็จะได้เงินในสมมุติผมมีตัวนี้นะฮะผมเลี้ยงเขาจนโตเต็มที่เราก็จะได้เงินโตเต็มที่เราก็เอาไปพัฒนาได้เดี๋ยวไปดูกันตอนช่วงท้ายเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันพัฒนายังไงนะครับเอาละครับทุกคนฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเจ้ากรูตัวน้อยเนี่ยเขาจะให้ไข่เราเป็นยังไงกันบ้างเนาะไปโอเคครับทุกคนฮะออกมานอกบ้านกันแล้วนะครับเราก็จะต้องไปทางนี้ฮะ exit นะครับผม ซึ่งเจ้าเกมนี้เนี่ยก็มีรถให้เราได้เลือกใช้กันด้วยนะครับ มาเลยครับขึ้นเจ้าคันนี้เลยฮะซอมบิโน่นะใช่ไหมชื่ออะไรเนี่ยแซมโบนี่เออแซมโบนี่นะครับผมซึ่งเกมนี้ก็ฟาร์มเงินไม่ยากนะครับเราจะได้เงินจากการเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะฮะและเงินเราก็สามารถเอาไปใช้ซื้อเอ่อของนี่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้เจ้ากูอยู่นี่ แล้วเงินก็จะใช้ไปซื้อของขวัญครับต่อกับจากที่ผมพูดเมื่อกี้นี่เจ้าของขวัญพวกนี้เราก็จะได้รถนะครับได้รถมาใช้อย่างนี้นะครับแล้วก็มีไอเทมต่างๆมากมายให้เราได้เลือกเล่นกัน และนอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังมีบ้านนะครับให้เราได้ซื้อนะครับนี่ฮะห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยนี่ครับประมาณนี้ฮะเราซื้อเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็เข้าไปแต่งบ้านได้พอเราซื้อบ้านได้แล้วปุ๊บใช่ไหมครับทุกคนนะนี่เลยครับเราก็จะแต่งบ้านแบบนี้ได้เลยนะฮะก็ edit house ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีของให้เราได้เลือกซื้อมากมายเลยนะฮะว่าเราอยากจะสร้างอะไรแบบไหนก็ตามสะดวกนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูการเลี้ยงสัตว์นะครับตอนนี้เนี่ยเจ้าวอลรัสของผมเนี่ยมันสกปรกนะครับนี่มันต้องการที่จะอาบน้ำนะฮะผมก็จะเอาเจ้าวอลรัสเนี่ย มาอาบน้ำนะครับผมนี่เลยครับเจ้าวอลรัสบอก I need a shower นี่เลยครับเราก็ให้เขาลงไปเอ่ออาบน้ำครับเท่านี้เราก็จะได้เงินแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
Three days later.
เรียบร้อยครับผมได้มาเจ็ด buck นะครับนี่โอ้โหง่ายๆอย่างนี้เลยใช่ไหมล่ะนะครับมาอุ้มเจ้าวอลรัสหน่อยและตอนนี้เขาก็อยากเล่นสนุกนะครับนี่เราก็ซื้อเปียโนไว้ให้เขาเล่นแล้ว ก็อย่างนี้เลยเราก็จะได้เงินแล้ว และเจ้าอันนี้สีเหลืองๆจะได้จะได้เงินเยอะหน่อยนะครับได้สิบสอง buck นะครับผม
Fifteen minutes later.
โอเคครับ เรียบร้อยฮะ เงินพุ่งๆเลย ไปครับ เดี๋ยวไปดูเอ่อเจ้ากรูตัวน้อยกันเลยแล้วกันนะครับผม ไปแล้วจ้า เจ้ากรูตัวน้อย รอฉันก่อนนะจ้า นี่เลย เราออกมาจากเอ่อทางที่บ้านเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโดยปกตินะครับ เราก็จะมาเจอเจ้ากูนี่เลยนะ นี่ good day good day เอาละครับ ผมขอลงเอ่อจากรถก่อนนะ โอเค มาเราก็มาคุยกับเขานะ เฮ้ยทำไมผมนอนล่ะ โอเค คุยกับเขาเลยครับ นี่ เอาละฮะทุกคนครับ เขาบอกว่าผมมีไข่อยู่แล้วนะครับ แล้วเขาก็อยากรู้ว่าข้างในนั้นมันมีอะไรนะ เออ ผมมาคุยกับเขาแล้วนั่นแหละ ผมก็ได้ไข่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เลยครับ Zodiac Minion Egg นะฮะผม แต่ว่าของผมยังไม่ได้ฟักนะครับ เราก็จะต้องเลี้ยงเจ้าไข่นี้ให้ฟักออกมาเป็นเจ้ามินเนี่ยนเป็ดนั่นเองเนาะ ในระหว่างนี้นะครับทุกคนฮะ เราก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่า quest มันจะขึ้นด้านบนนะครับ ว่าเจ้าไข่เนี่ยต้องการอะไร และเราก็กดที่ตรงที่เขาต้องการนะฮะ มันก็จะนำทางเราไปนะฮะ แล้วเราทำไปเรื่อยๆปุ๊บ เจ้าตรงนี้ก็จะเต็มแล้วมันก็จะ hatch ออกมาเนาะ เอาละครับ request แรกของไข่ของเราเขาหิวน้ำครับทุกคนนะ รออยู่นานเลยทีเดียวก็กด feed ไปเลยจ้อ อ้าวน้ำผมไม่มีนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะฮะ หรือว่าจะเข้าเอ่อ โรงเรียนก็มีน้ำให้กินนะครับ นี่โรงเรียนนะ อ่ะ ไปโรงเรียนแล้วกัน มาแล้วจ้อ นี่เลยครับ ในโรงเรียนก็จะมีโรงมีคุณครูนะครับ มีน้ำให้กินด้วย อ่ะ กินเลยจ้ะ นี่ครับทุกคน เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้เงินมาหก buck นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเช็คนะครับ มันจะได้ทุกกี่นาทีนี่แหละ มันก็จะให้เรา ยี่สิบ buck นะครับ เอาละครับทุกคนนะ ตอนนี้เจ้าไข่ของเราเนี่ยอยากจะไป camping นะครับ ใกล้ hatch แล้วนะ อีกนิดเดียว โอ้โห ไปกันครับ เดี๋ยวจะพาไป camping นะฮะ ก็เล่นง่ายๆใช่ไหมล่ะทุกคนครับ กับการเลี้ยงสัตว์เนาะ เขาก็จะเนี่ย ให้เราไปเนี่ยนะครับ เนี่ย เนี่ย อย่างไปนอนเนี่ยเขาจะพาเราไปบ้านเนี่ย มี มีเอ่อ จี พี เอส พาเราไปเนาะ แล้วถ้าเกิดเราอยากได้ไข่ใบใหม่นะครับ ทุกคนฮะ เราก็มา trade แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆได้ที่ตรงนี้นะฮะ หรือจะเข้าไปซื้อไข่ก็ได้เหมือนกันนะครับผม รู้สึกว่าจะซื้อในเนอร์เซอรี่นะครับ ตรงนี้เลยตรงกลาง เดี๋ยวพาเข้าไปดูแล้วกันเนาะ นิดนึงนิดนึง นี่ครับเพชรนี่นะฮะ มาทางซ้ายนี่เลยจ้อ และตรงนี้เขาก็จะมีนี่ครับ มีไข่ให้เราเลือกว่าเราอยากจะได้แบบว่า Legendary ถ้าอยากได้ Legendary ออกเยอะๆก็ต้องมาซื้ออันนี้ครับ มันจะออก แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ละใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ buck เท่านั้นเองนี่ เงินตรงนี้ได้จากการเลี้ยงสัตว์ที่บอกไปแล้วนั่นเองนะครับ เล่นง่ายๆเลยนะฮะทุกคน เอาละครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไป camping กันเลยแล้วกันเนอะ ผมก็จะใช้ของเล่นนะครับ นี่ผมมีของเล่นอันนี้นะครับ มันจะสามารถบินได้ ได้มาจากการซื้อเนี่ยครับ ของขวัญตรงนี้จะสุ่มได้นะครับผม ไม่แพงไม่แพงนะครับ แล้วก็สุ่มได้ไม่ไม่ยากนะฮะ ไปครับ นี่ มันจะเดินทางเร็วมากๆเลย เฉียบ ไปครับ นี่ถึงแล้ว โอ้โห เร็วจริงๆครับ หรือจะใช้รถก็ได้แล้วแต่นะรถก็เท่แต่นี่เร็วจริงนะครับอย่างกับสไปเดอร์แมนนะฮะโอเคไข่เราง่วงนอนด้วยใช่ปะ นะครับเราก็ให้เขานอนในนี้ก็ได้นะครับนี่ โซเดียกนอนเลยจ้านี่นอนในเอ่อแคมป์ เขาเรียกอะไรวะบ้านนะ บ้าน camping นะฮะนี่ครับเขาก็จะได้นอนด้วยแล้วก็ได้ camping ด้วยสองอย่างพร้อมกันอุ้ย hatch แล้วดีกว่าทุกคนโอ้อดดูเลยปาโทโอ้นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่เลยจ้าโหโอ้โหเกิดที่ camping นะครับเจ้ามินเนี่ยนของเรามินเนี่ยนไก่นะไม่ใช่เป็ดนะทุกคนเออ Zodiac Minion Chick นะครับ อุ้ยตะลอก็นะครับ newborn นะฮะมามาอุ้มหน่อยมานี่นะครับเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับทุกคนนะจนโตเต็มวัยนะครับแล้วพอสมมุติมันครบสี่ตัวปุ๊บเราก็เอาไปทำนีออนได้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเรืองแสงนะครับผมแล้วพอนีออนสี่ตัวโตเต็มวัยครบปุ๊บเราก็ไปทำ mega ได้อีกอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทำนีออนแล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
Okay.
แต่กว่าเราจะเลี้ยงตัวหนึ่งให้โตเต็มวัยได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะนานมากๆเลย ซึ่งผมไม่ได้เอาเจ้าตัวนี้ไปทำหรอกนะครับตัวนี้ผมมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะผมจะเอาเจ้าตัวเอ่อวอลลัสไปทำนะครับ ผมทำมาเรียบร้อยแล้วนี่มันจะ full grow อย่างนี้นะครับสี่ตัวเราจะไปทำนีออนกันนะฮะ แต่วอลลัสจะเป็นตัวแรกของผมนะครับทุกคนนะที่จะกลายเป็นเอ่อนีออนนะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องบินไปเลยแล้วกันนะมันต้องเท่เข้าไว้ใช่ไหมล่ะนี่ โอเคไป นี่มันจะอยู่ใต้สะพานนี้นะครับ ทางที่ลึกลับใช่ปะโอเคอะจอดบนสะพานเลยจอดกลางสะพานเลยแล้วกันนะ ไปครับจอดน้ำตุ่มนี่ฮะมีประตูอยู่ตรงนี้ครับไปเข้ามาแล้วจ้า โอเคคลิปนี้มาดูมินเนี่ยนตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เออ การเล่นเบื้องต้นคร่าวๆนะครับหลายคนก็อาจจะเคยเล่นกันแล้วนะครับผมหลายคนก็อาจจะไม่เคยเล่นนะครับสงสัยยังไงมีคำถามหรืออยากจะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์บอกผมกันเข้ามาได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาวางเจ้าตัววอลลัสกันเลยแล้วกันนะฮะนี่ครับก่อนอื่นเราก็เอาเจ้า Summer Walrus ที่โตเต็มวัยของเรากดออกมาก่อนนะครับแล้วก็วางเลยนี่นะฮะ นี่ครับมา equip อย่างนี้นะฮะแล้วก็วางนะครับนี่โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น ตัวแรกของผมเจ๊งนะครับเลี้ยงอยู่นานมากนะเจ้าตัวนี้นะครับ กว่าจะครบสี่ตัวนะ ไม่ใช่โอ้ยโอ้โหลืมนับเขาดาวเลยนี่มาแล้วจ้าปึ๋งโอ้โห โอ้โหเป็นไงครับนี่ฮะอ่านี่ทุกคนเห็นปะ ฟันมันจะเป็นสีฟ้านะมันจะเป็นเรืองเรืองแสงนะครับนี่โอ้โห เนี่ยครับทุกคนแล้วถ้าเราเลี้ยงเจ้าตัวเนี้ยจนโตเต็มวัยสี่ตัวได้นะเราก็จะมาทำร่างเมกาได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นสีเรนโบว์นั่นเองนะครับเจ้าตรงเงือกเงือกมันเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะขี่เจ้าตัวนี้ให้ดูนะครับผมมีน้ำยาด้วยนะนี่เลยครับทุกคนนะ Fly a Pet Potion นั่นก็คือน้ำยานี้นะฮะเราก็ให้เจ้าตัวนี้กินเลย นะครับผมมาดูกันนะครับ feed เลย ไปจ้าเขาก็จะบินได้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันว่าเขี้ยวเขาเนี่ยจะสวยแค่ไหน โอเค มาครับบินเลยครับ ไฟนี่จ้าโหเป็นไงฮะเฮ้ยตัวเองมองไม่เห็นว่ะ เออเรามองไม่เห็นแต่คนอื่นมองเห็นอ่ะไม่เป็นไรไปโชว์กันหน่อยนะครับเอาละครับผมออกมาแล้วนี่มองเห็นสักทีนะครับนี่มันจะเป็นฟ้าๆอย่างนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะ เออเท่ไหมล่ะแล้วก็จะมี pet wear นะครับก็คือสิ่งสวมใส่สามารถใส่เขาได้นะแล้วก็เดี๋ยวเรามา dress up เขาหน่อยนี่เออต้องกด dress up นะครับแล้วก็เออใส่อย่างนี้นะครับสามารถตกแต่งสัตว์เลี้ยงของเราได้ด้วยนั่นเองใส่เนคไทไปสีขาวนะครับผมมีปีกไหมไม่มีมีแต่กระเป๋านะครับแล้วก็มีนี่ครับตานะฮะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้มันดูเยอะๆแต่เจ้าตัวนี้ไม่มีเท้านะครับแต่ตัวอื่นมีเท้าเนี่ยจะใส่รองเท้าได้แต่ผมก็ไม่มีรองเท้าเหมือนกันนั่นเอง อ่ะประมาณนี้ครับหล่อเหลาแล้วครับกับเจ้าตัวนี้นะฮะ เท่เลยทีเดียวนะฮะมาทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบ้านแล้วกันนะว่ามีอะไรเจ๋งๆบ้างอันนี้ไม่เคยโชว์เท่าไหร่นะ นี่เลยจ้ามาแล้วนี่ก็เป็นบ้านของเราที่เราเออตกแต่งมานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับโอเคชั้นล่างก็ประมาณนี้นะครับมีห้องน้ำห้องครัวตรงนี้ให้ดูยังว่าห้องครัวนี่ห้องครัวนะครับ ทำพิซซ่าได้ด้วยนะนี่ แล้วก็จะมีด้านบนก็จะเป็นห้องนอนนะครับผม นี่เลย ห้องนอนเท่นะทุกคนแน่นๆแล้วก็จะมีห้องลับตรงนี้ครับขึ้นป้าย ยูนี่ อันนี้มีน้องทำไว้ให้นะครับสวยงามมาก นี่ เจ๋งสุดๆ ประมาณนี้นะครับทุกคนฮะทุกอย่างนี้มันใช้ได้หมดเลยนะว่าจะเติมน้ำชาอะไรเงี้ยทุกคนดูนะผมหยิบแก้วมาแล้วนะแล้วก็กดนี่มันก็จะ อย่างนี้นะเท่นะเอออ่าแล้วก็มีทางออกด้วยนะครับผมทำไว้นี่ลงมาตรงนี้อ่าฮะ แล้วก็กดนั่งนะครับ เราก็เข้ามาในบ้านได้ โอเคมันดูลึกลับซับซ้อนดีเนาะทุกคนครับเอาละครับทุกคนนะเดี๋ยวเอาเจ้ามินเนี่ยนมาลากันก่อนแล้วกันนะครับมินเนี่ยนเรานี่เน่าเลยนะครับต้องการอาบน้ำอย่างด่วนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเราจะได้มาดูกันอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม